สวัสดีทุกคนนะครับผม torry สไนเปอร์ยาฮูอยู่กันใน Vehicle Legends นะครับและในวันนี้เราก็จะมาซื้อรถกันและจะเป็นคันไหนไปดูกันเลยครับนั่นก็คือคันนี้ครับทุกคนนะตะดาน EleganteVrummda นะครับโอ้โหสวยนะคันนี้ราคาไม่ถูกนะฮะ3,500,000 เครดิตนะครับทุกคน มันดูสปอร์ตซิ่งๆนะฮะนี่มีในชีวิตจริงด้วยนะครับผมจะขึ้นรูปให้ดูนะฮะแต่ผมไม่รู้ว่ามันเป็นรุ่นไหนนะแต่ว่าชื่อแบรนด์เขาเนี่ยนั้นก็คือ Pagani Huayra นั่นเองนะครับผมสวยเลยทีเดียวนะครับความเร็วสูงสุดเครื่องเดิมของเขาเนี่ย405 กิโลเมตรต่อชั่วโมงกันเลยทีเดียวค่อนข้างแรงนะครับอัตราเร่ง0ถึง100 2.3 วิเท่านั้นเองนะฮะ braking ก็ 90% ดีนะครับการควบคุมก็ดีนะฮะนอกจากนั้นเนี่ยทุกคนครับเรามาดูเลยแล้วกันนะครับ Open นี่โอ้โหอย่างเท่นะครับดูฮะทุกคนเครื่องยนต์นี่แบบละเอียดยิบมากเลยนะครับแล้วก็มีเบาะนอนเบาะนั่งเนาะนะครับเหมือนจะนั่งได้2คนเนาะแต่ข้างหลังก็ดูมีพื้นที่ว่างนะฮะเท่เลยทีเดียวนะฮะเอาละครับทุกคนฮะเราพร้อมที่จะเป็นคันนี้กันแล้วไม่ใช่5 4 3 2 1เอาละครับทุกคนฮะเราคงพร้อมที่จะเป็นเจ้าของคันนี้กันแล้วใช่ไหมฮะมาซื้อไปพร้อมกันเลยเนาะ3 2 1 Purchase ยาฮูไปครับทุกคนเดี๋ยวเราออกไปดูกันเลยฮะมาครับมา spawn Pagani Huayra กันเลยครับปิ้งว้าวเฮ้ยเท่นะฮะเนี่ยโอเคครับทุกคนเรามาลองฟังเสียงเครื่องเดิมๆของเขากันเลยแล้วกันนะฮะ3 2 1
Okay.
ว้าวและนั่นก็คือเสียงของเขานะครับผมเสียงเพราะเลยทีเดียวนะฮะรูปทรงเขาก็ดูสปอร์ตซิ่งมากเลยเนาะทุกคนฮะผมลองเปิดไฟให้ดูนะครับปิ้งนี่ไฟติดครบ3ดวงเลยนะครับนี่เท่มาก เอาละครับทุกคนฮะเดี๋ยวลองเปิดประตูพร้อมกันเลยนะฮะ1 2 3ว้าวผมชอบเนี่ยผมชอบที่เขาเปิดฝาห้องเครื่องด้านหลังได้เนาะแล้วก็เปิดประตูแบบนี้นะครับมันงดงามมากเลยเข้าไปดูข้างในกันเลยแล้วกันนะครับปิ้งนี่โอ้โหด้านบนเป็นซันรูฟนะทุกคน แล้วก็ลองปิดประตูนะ นี่เท่เท่เท่นะครับ โดยรวมประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเราก็ไปแต่งจัดเต็มกันอีกแล้วนะฮะแต่ก่อนอื่นเราไป test สมรรถนะเครื่องเดิมกันก่อนเลยครับต้องมันเร้าใจแน่นอนนะฮะกับค่าตัว3ล้านกว่าเลยเนาะมาครับทุกคนนะเครื่องเดิมเขาเคลมไว้แรงถึง400ก็ถือว่าสุดยอดมากๆเลยนะฮะเดี๋ยวเรามาเหินข้ามไฮเวย์เลสกันเนาะว่าจะโหดแค่ไหนนะครับกับเจ้าคันนี้นะฮะดูครับตอนนี้200กว่าแล้วมาพร้อมนะครับ เป็นไงฮะโอ้โหสูงนะโอ้โหเอาเรื่องเอาเรื่องผมว่ามันแรงดีเลยนะครับเนี่ย มาต่อกันที่เส้นประภาคารครับทุกคนฮะไปกันเลยนะครับผมว่าจะเหินไปไกลสักแค่ไหนนะครับเครื่องเดิมนั่นเองเตรียมพร้อม here we go โอ้โห โอ้โหใช้ได้ใช้ได้โอ้โหเบรกดีด้วยไม่ชนด้วยนะครับเนี่ย แต่ถ้าว่าเครื่องเดิมมันก็ยังแรงไม่พอใช่ไหมครับทุกคนฮะ เรามาต่อกันที่ Penthouse Garage กันเลยแล้วกันนะครับ ไปฮะ มาครับ มาเริ่มกันด้วย Performance Upgrade นะครับผมนะ Force Induction ไปครับ Supercharger 60,000 Driver Train เป็น All Wheel Drive มาให้อยู่แล้ว โอเค good มากันที่ Engine Upgrade นะครับ Engine Upgrade 4 85,000 เรียบร้อยนะฮะ Braking Upgrade ก็ Pro Brake 40,000 เครดิต เรียบร้อยอีกเช่นเคย Transmission นะครับ Pro Transmission 35,000 เครดิต เรียบร้อยครับผม และว้าวครับทุกคนนะ มี body ด้วยเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันฮะ ตอนนี้เราไปใส่ช่วงล่างก่อนแล้วกันนะครับ Suspension Height ก็จะใช้เป็นกาว Scraper นะครับ โอ้ แก้มยางทะลุขึ้นมาเลยนะฮะ Suspension Stiffness ก็ Racing นะครับผม มาต่อกันที่ยางนะครับ เราก็จะใช้เป็น Drift Tire เนาะโอ้ล้อยังดูกว้างมาก ดูเต็มซุ้มมากเลยเนาะทุกคนฮะ มาดูพร้อมกันเลยนะครับ Body Modification เนาะ3 2 1 ปิ้ง โอ้โห มีแค่ wing ก็ยังดีเนาะ ดีกว่าไม่มีอะไรเลยนะครับ เบอร์ 7 ก็จะดูใหญ่ๆราบๆแบบนี้เนาะ ลองดูเบอร์ 6 นะครับ นี่เบอร์ 6 ก็สวยนะครับทุกคนฮะ ตรงนี้เว้ารับเข้ากับท้ายรถมากเลย เบอร์ 5 นะฮะ นี่เบอร์ 5 ประมาณนี้นะครับ เบอร์ 4 นะครับ เบอร์ 4 ไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่กับคันนี้ เบอร์ 3 เราเป็นยังไงเอาโอเค เบอร์ 2 นะครับ นี่โอ้โหอลังการเนาะเบอร์ 2 เนาะ เบอร์ 1 นะครับ อันนี้แบบว่าเรียบๆไปเลยเนาะ แต่ว่ามีไฟท้ายเพิ่มเข้ามาตรงนี้นะครับผม เอาละครับ และเบอร์ที่เราจะใช้นั้นก็คือเบอร์ 6 ครับทุกคน นี่โอเคนะ มันดูแบบว่าดูมีอะไรนิดนึงนะฮะ
Okay.
ประมาณนี้ละกันเนาะ มากันต่อ Appearance กันเลยนะครับทุกคนฮะ ผมจะใช้สี paint เป็นสีขาวเนี่ยแหละนะครับผม และก็จะใช้ Paint Material เป็น Metal นะฮะ ประมาณนี้นะครับ มันจะดูด้านๆนิดนึงนะ แล้วก็ skin นะครับ ไม่ต้องพูดเยอะเลยฮะ ผมจัดการมาเรียบร้อย ผมตั้งใจเอาเป็นคาร์บอนไฟเบอร์นะครับ โอ้โห สวยนะ มันดูแบบละเอียดยิบยับมากเลยนะครับ อันนี้เนี่ยตัวเกมเขาปรับแต่งมาแล้วนะฮะ ว่ามันจะดูละเอียดขึ้นเมื่อเราใช้ metal กับคาร์บอนไฟเบอร์นะครับผม มาต่อกันที่ล้อเลยแล้วกันนะครับทุกคนฮะ ผมก็จะเลือกสีก่อนเนาะ และสีที่ผมจะใช้ก็จะโทนเขียวเนี่ยแหละนะครับผมนะ แต่ว่าเดี๋ยวเขียวอ่อนหรือเขียวเข้มก็ต้องเลือกเป็น เขียวเข้มแล้วกันครับทุกคนนะ นี่เขียวนี้เลยนะ แป๊ดมาก เอาละครับ มาต่อกันที่ rim type นะฮะ
Approximately 10 hours later.
และนี่ก็คือล้อที่ผมจะใช้ครับทุกคนฮะ Speedster rim นะ อันนี้เลย เออ สวยนะ เข้ากับรถมากเลย ส่วนตัวแล้วชอบนะครับ มาต่อกันที่สีไฟหน้านะฮะ ผมก็จะใช้เป็นสีม่วงนะครับผมนี่แบบนี้เลยนะ มันดูเป็นม่วงๆ3จุดเนาะสองข้างเป็น 6 จุดนะ ว้าวมาก สีภายในนะครับ เปลี่ยนได้ด้วยนะ ว่าจะเอาสีแดงนะครับ ลองดูสิโอ้เอ้ย เท่นะฮะเนี่ย โอเคเลยชอบนะครับ มากันที่ Underglow นะฮะ Underglow 25,000 เครดิตจัดมาครับ เรียบร้อยฮะ และสี Underglow ที่ผมจะใช้นะครับ ก็จะเป็นสีเหลืองอันนี้ละกันนะฮะ เอาละครับทุกคนฮะ แต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้ง Appearance Performance Body ช่วงล่างแล้วก็ยางนะฮะ เราลงไปดูกันเลย ว้าวไหมครับทุกคนฮะนี่ฮะดูครับดูลายคาร์บอนเขาละเอียดมากเลยทีเดียวนะครับเนี่ยโอ้โหสวยนะ เปิดไฟดูครับปิ้งนี่ม่วงๆนะครับข้างในก็ออกเหลืองๆส้มๆเนาะเปิดประตูมา โอเคด้านหลังนี่โอ้โหเป็นส้มๆนะตามที่เราทำไฟข้างในมานะฮะ ประมาณนี้ฮะผมว่าคันนี้มันสวยละเอียดดีนะเข้าไปดูข้างในเลย ส้มแดงดำนะฮะตอนกลางคืนก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนนะสวยงามเลยทีเดียว ด้านในก็สว่างแบบนี้เลยนะครับนี่ลองเปิดประตูฮะนี่โอเค มาทุกคนฮะมาดู drag race กันนะครับว่าจะจบกี่วินะครับผมไปโอ้ยแรงมากนะเนี่ยดูครับดูในตรัสออกท่อฮะ ตุ้มตั้มตุ้มตั้มกันเลยทีเดียวฮะจบกี่วิครับโอ้โหเวลาดีด้วยนะเนี่ย 7.19 วินะครับทุกคนไปได้เลยทีเดียวนะฮะ มาดู highway race กันครับ Here we go ไปเลยยาฮู เป็นไงครับเกียร์5อยู่ที่ความเร็ว260เกียร์6อยู่ที่ความเร็ว300นะครับเกียร์7โอ้โหมี7เกียร์เลยเหรอ เกียร์7 390ครับทุกคนฮะ400แล้วครับตอนนี้ เป็นไงครับความเร็วตึงๆอุ้ยอุ้ยอุ้ยขอโทษครับขอโทษฮะรถบินฮะ โอ้โหจบเลยเมื่อกี้ความเร็วตึงๆมัน400กว่าเลยนะ เสียระบบหมดเลยเมื่อกี้กำลังจะให้ดูความเร็วเพียวๆนะครับรถมันเด้งซะก่อนเนาะ ประมาณ470นะครับทุกคนฮะความเร็วแบบว่ายังไม่ได้กดในตัดด้วยซ้ำเนาะ มาใหม่ครับ take ที่2 action ไปครับทุกคนเดี๋ยวมาดูกันรอบนี้ของจริงไปฮะผมจะกดในตัดไปด้วยนะฮะ โอเคหวังว่าจะไม่เด้งอีกนะ หวังว่าจะไม่เด้งหวังว่าจะไม่เด้ง มาเลย เป็นยังไงกันบ้างเป็นยังไงกันบ้างเข้าไปดูข้างในกันไหมรถมันชอบเด้งแฮะทุกคนครับ มาโอ้โหอย่างเท่ไม่เอาไม่เอา470ครับผมอัดไนโตรได้ไหมอัดเลยครับอัดเลยฮะ490โอ้500นะฮะขึ้นไปถึง500นิดๆนะทุกคนนะเฮ้ยความเร็วดีเลยนะฮะจบ highway race ไปที่ 27.64 วินะครับผม ไม่ได้แย่นะครับถือว่า feel good ดีเหมือนกันนะเนี่ย มาเหินข้าม highway race กันครับผมนะกับแต่งเต็มแล้วเนี่ยจะไปได้ไกลมากๆเลยนะผมคิดว่านะครับมาดูกันโอ้โห ว้าแล้วเชียวโอ้โหเจ๋งมากๆเลยนะฮะมันแรงนะครับทุกคนฮะมันแรงนะครับเนี่ย เหินกันต่อเลยฮะมุมนี้เลยครับมุมนี้เลยครับมุมนี้เลยครับบึ๋งโอ้โห เป็นไงฮะตูม มาต่อกันที่เส้นประภาคารครับทุกคนครับไปครับ Here we go จะขึ้นไปบนภูเขาได้ไหมเดี๋ยวมาดูกันนะฮะ อย่างไรครับอย่างไรครับอย่างไรครับไปเลยอุ้ยได้ได้ได้โอ้โหได้ว่ะอุ้ยอุ้ยแรงแรงแรง <laughs> แรงเลยทีเดียวนะครับรถคันนี้นะฮะ เอาละครับทุกคนฮะมาดูกันครับตอนนี้ผมอยู่บนเรือบรรทุกคอนเทนเนอร์นะฮะเดี๋ยวมาดูกันนะว่าเราเนี่ยจะวิ่งผ่านอุปสรรคขวากหนามเหล่านี้ไปได้หรือไม่นะครับผมนะ ไปครับพร้อมนะฮะทุกคนครับ3 2 1 Here we go ไปเลยจ้าฮู้โอ้โหแค่นี้ก็แป๊กซะแล้ว มาเหินกันต่อครับทุกคนฮะมาดูกันว่าผมจะขึ้นตึกอีกฝั่งหนึ่งได้หรือเปล่าเนาะไปเลยครับไม่รอช้านะครับ let's go ไป โหเกือบนะเกือบนะเหมือนระยะมันสั้นไปนิดนึงเนาะถ้าตึกมันมีพื้นที่ให้เราเยอะกว่านี้อาจจะถึงก็ได้นะ Here we go มาเหินลงนี่กันดีกว่าครับทุกคนฮะลงทะเลทรายครับด้วยความเร็วสูงจ้าโห เป็นไงฮะ ดึงโอ้โหรถม้วนเลยแฮะ เอาละครับทุกคนฮะเป็นยังไงกันบ้างครับกับเจ้าคันนี้ฮะ EleganteVrummda หรือในชีวิตจริง Pagani Huayra นั่นเองนะครับผมนะเอ้ยมันรถทรงสวยนะครับทุกคนความแรงก็แรงใช้ได้เลยทีเดียวนะครับผมในราคา 3.5 ล้านเนาะส่วนตัวแล้วชอบนะสวยงามด้วยแรงด้วยนะถ้าชอบรถคันนี้และคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับนอกจากจะเป็นกำลังใจกับผมแล้วเรายังได้มาเจอกันอีกด้วยเนาะ สำหรับคลิปนี้ผมก็มีเท่านี้ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม
Here we go!